เราให้สิ่งไหนออกไป เราก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมา ให้เท่ากับได้ เราให้ความรักออกไป เราก็จะได้ความรักกลับมา เราให้ความสุขออกไป เราก็จะได้ความสุขกลับมา เราให้ความสนุกสนานร่าเริงออกไป เราก็จะได้ความสนุกสนานร่าเริงในชีวิตกลับมาเช่นเดียวกัน หลายคนยังไม่รู้เรื่องนี้จึงได้ส่งพลังงานในเชิงไม่สร้างสรรค์ออกไป ด้วยความคิด ด้วยการกระทำ ด้วยคำพูด เราพูดสิ่งที่ดีกับตัวเอง เราส่งคำพูดที่ดีออกไปสู่โลกใบนี้ โลกก็จะส่งคำพูดที่ดีๆ คนมาพูดจาดีๆกับเรา เราส่งความคิดที่ดี เราส่งความคิดที่สร้างสรรค์ออกไป เราก็จะดึงดูดเอาความคิดที่ดี ความคิดที่สร้างสรรค์ ผู้คนที่ดีที่มีจิตใจดี มีเมตตา เข้ามาสู่ชีวิตของเรา เข้ามาร่วมงานกับเรา เข้ามาทำความรู้จักคุ้นเคยกับเรา เราเป็นสิ่งไหนเราจะได้รับสิ่งนั้น เราส่งสิ่งไหนออกไปจากตัวเรา เราก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับเข้ามาในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน